สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้อยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกแล้วนะครับผม บอกแล้วผมบอกเลยนะ ช่วงนี้ผลติดลมบนจริงๆ ไม่มีใครกู้ผมกลับไปได้แล้วนะจังหวะนี้ เพื่อนๆเห็นเพชรผมไหมครับ 3,000 เม็ดนี้ ผมได้ไปยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับผม เพื่อนๆเห็นดาวทองพวกนี้ไหมฮะ ใช่ครับ ผมนั่งเคลียร์ mission ของด่านพวกนี้มาครับผม เลยได้เพชรจำนวนนี้มาเยอะประมาณนี้นะครับ ผมใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 10 ชั่วโมง เล่นติดกัน 10 ชั่วโมง เอาจริงๆ <laughs> มันบ้าบอมากเลยนะที่เล่นเกมนี้ 10 ชั่วโมงติดเนี่ย แล้วก็พวกด่านไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ ดาวทองเนี่ย แล้วก็นั่งไล่เคลียร์บูด้วย เพราะผมยังไม่ได้เคลียร์บูนะฮะ ก็เลยได้เพชรเพิ่มอีก คือแบบนั่งเล่นติดกัน 10 ชั่วโมงจนได้เพชรมา 3,000 บ้าบอจริงๆเลยใช่ไหม งั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาเปิดกาชากันต่อเลยดีกว่านะฮะ มา เราจะมาเปิดตู้โกจิต้า 1 รอบ zamasu 2 รอบ เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าตั๋ว ticket มันจะครบพอดีนะครับผมของทั้ง2ตู้เลยนะ มันจะครบพอดีเป๊ะผมคำนวณมาแล้วนะฮะ งั้นเราจะ เอ้ย มันไม่พอด้วยว่ะใช่ไหม เออว่ะมันไม่พอ คำนวณพลาด ไม่เป็นไรนะฮะ งั้นก็ zamasu เลยดีกว่านะครับผม งั้นเปิดเลยนะฮะ โอ้โห เรียบร้อย ดาวน์โหลดดิ้งไม่ออก
ぶっ倒す。俺は怒ったぞ。
แต่ sparking ตัวอื่นน่าจะออกนะฮะ
行くぞ。
อ่ะ เรียบร้อย warp
そんな。行きますよ。
คาเบะ อ่ะ มา sparking ตัวอะไรเอ่ย ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะฮะ
様が。ああ、
<laughs>
超フルパワーさ。
super saiyan 4 โกคู full power
特別に。
โอเค
まだまだや。
โอเค ผ่านไปนะฮะ เดี๋ยวขอเช็คตัวอีกทีหนึ่งนะครับผม เช็คแป๊บ เช็คแป๊บ เช็คตั๋ว ครบแล้ว โกจิต้า2รอบเหรอ ก็ได้นะ อ่ะ โรเซ่ผมไม่เอาแล้วก็ได้ เอาโกจิต้าต่อเลยก็ได้ เพื่อความคุ้มนะครับ จะได้เอาตั๋วไปการันตีนะฮะ อยากได้นี่นะไอโนวาชลอน
おめえはオラに勝てねえ。
จะได้จัดทีม GT ได้นะฮะ เอาอีกแล้วตุยท้องมา
オラに元気分けてくれ。
เอา หมอนเกงกีเฉย ก็ได้สิครับอย่างนี้
いっけ。
โชว์ปาฏิหาริย์นี่ super saiyan 4 gogeta อีกสักตัวหนึ่ง มาปาฏิหาริย์ให้เห็นหน่อย จะมีเปล่าปาฏิหาริย์น่ะ
最高の。おい、おめえの。ぶっ殺されたくなきゃ。
<laughs> ลันจีอีกแล้วเหรอ
行きますよ。
หมด ได้ลันชีมานะ <laughs> 3 ดาวเลย เอาบัฟเสียเนี่ยนึกว่าบัฟพิโกนั่นเนี่ย โอ้ มา กดเลยนะฮะ ขอดีๆ โนวาชลอนไม่ออก เศร้าเลย
やるしかねえか。くぞ。めはめ。
เกลือเนี่ย โอ้โห น้ำปลา2ตัว
任せ。
น่าจะเกลือนะมัลตินี้
あんたなん好きか。
เรียบร้อยนะฮะเกลือแล้ว เอาล่ะ เหมือนมาปล่อยความเกลือก่อนไปสู่การันตีนะฮะ มา ตัวการันตีจะออกอะไรให้ผมนะฮะมาดูกันดีกว่า เราจะเปิดของโกจิต้าก่อนนะครับผมอยากลุ้นตัว zamasu มากกว่านะฮะ มาตัวการันตีโกจิต้า ตัวอะไรจะออกมาลุ้นกัน มาต้องลุ้นละ
おめえはオラに勝てねえ。
บอดี้จะโผล่วะบอดี้ <laughs> อยากเห็นนะ มันกี่แก้วเหรอเอาจริงดิ โอ้ไม่ใช่
覚悟しろ。
โอ้โห
オラの勝ちだ。
ตัว
トリオでベンジャーズ。
บราซิลโอ้ยอย่างกาก โคตรกากเลย โอ้โห มาของจริงมาตลอดนี้อะ zamasu ต้องออกให้แล้วนะขอจริงๆ zamasu ออกให้หน่อยเถอะไม่อยากได้อะไรแล้ว zamasu อย่างตัวเดียว มาลุ้น เอ้ยดาวน์โหลดอีกมาว่ะ ต้องมีแล้วต้องมีแล้วต้องมีแล้วเอ้ยดอกไม้สีฟ้าไว้ไอ้ทักมาฟีเจอร์นาตู้3ตัววิโตบูเทลฟ้าแล้วก็ zamasu 3ตัวนี้ตัวอะไรจะออกตัวอะไรจะออกลุ้นมา มาเร็วๆตัวอะไรจะออก zamasu เบ้า
We're a merged fighter, the combination of Vegeta and Kakarot. Vegito! And here's something new. Vegito!
โอ้ย เวจิโต้นะครับผม ได้อยู่ เก่งนะเก่งนะตัวนี้เก่งมากเลยนะครับท่านผู้ชม แหมวันนี้เปิดยาวๆต่อตัวฟรีเลยดีกว่านะฮะ ดูซิว่าเกลือไหมต้องมาดูแอนิเมชัน
おめえはオラに
เกลือนะฮะ skip ไปเลยของเกลือเราไม่ดูนะฮะ ดูสิ
おめえはオラに
ไม่ต่างกับเมื่อกี้เลยนะฮะเกลืออีกแล้วโอ้โห โอ้โห sparking ดีๆสักตัวจะมีไหมเนี่ย
おめえはオラに
โอ้ยน่าจะเกลือนะไม่น่ามีอะไร ใช่ไหม มีคาลิฟ่าหนึ่งตัว เมื่อกี้มันดูไม่ค่อยดีนะครับผมเลยกด skip
おめえを
อันนี้ก็เหมือนกันกด skip ไปเลย ไม่มีอะไรให้ดู โอ้โห ยาวๆอ่ะจังหวะนี้เกลือยาว
やるしかねえ。
ไม่ต่างกันเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวฟรี sparking ออกหน่อยเฮ้ยออกแค่เคฟฟัตเลยไม่อิ่มนะเฮ้ย โอ้เหลืออีก88 multi เหลือน้อยแล้วต้องออกแล้วเร็วๆ sparking ดีๆ
おめえをぶっ倒
โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยเกมฮัลโหลโอ้โห เกลือยับเกลือยับตัวฟรีเกลือยับเลย อ้าวเรา loading อ่ะอันนี้ลุ้นได้
オラが相手だ。俺は怒ったぞ。
ดูกันดีกว่า
行くぞ。オラの勝ちだ。バカ
อ่ะตัวแรก
絶対に勝ちます。
ไม่ใช่มึง แน่นอนดาวน์โหลดไม่ใช่มาแน่นอนนะครับผมรู้ว่าดาวน์โหลดไม่ใช่มาแน่นอน
さあ、行きますよ。
皆殺し。
อ้าวใช่เหรอ ขอ limit break แน่เลย อ๋อ limit break พูดเท่าเต่า โอเค โอเค ดูดีนะครับผมอันนี้
行くぞ。
หรือเปล่าวะ โอ้โหท้องฟ้าสีฟ้าทั้งทีไม่มีอะไรเลยโอเค ตัวฮีโร่ก็เริ่ม14ดาวแดงแล้วเนี่ย โอเค เอ๊ะทำไมมันตั๋วมันเกลือจังวะ
オラが相手だ。
โอเคมาลุ้นได้
オラの全力だ。
อีกแย่เหรอ ให้ตายสิ sparking มันไม่ออกไงโอ้โห ทำไมตั๋วฟรีมันเกินไง
やるしかねえか。
ไม่ต่างกันอะ เอ้ย ก็ยังได้นะเนี่ยไม่น่า skip เลย ก็เมื่อกี้แม่งดาวนาเม็กเมื่อกี้แม่งก็ท้องฟ้าสีฟ้าอะไรของมึงเนี่ยทายไม่ถูกแล้ว
おめえをぶっ
เอ้ยเออ
これが
เออ เอ้ยน่าสนใจดี
おい、行くぞ。カメハメ。オラの勝ちだ。
เอาว่า
バカだ。
มาลุ้นได้ลุ้นได้ อุ้ยสองตัวว่ะ
この戦い。
เอ้ยโกฮังดีโกฮังดีนะฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่ โวจิต้า GT เมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ต้องให้มันเป็นใครก่อน
はい。
มาแล้วกด limit feature กับไฮบริด
やるしかねえか。
skip เลยนะฮะ เอ้าโกฮังตัวนี้ โกฮังตัวนี้เซ็นใครได้นะครับผมแต่ <laughs> ยังเซ็นใครไม่ได้ดาวน้อย ขาดอีกต้องสองตัวเนี่ย ไปต่อมาตีต่อไป let's go เกลือ วันนี้ตั๋วเป็นไรเนี่ยตั๋วเกินเหลือเกินโอ้โห โอ้ยกดผิด ตั๋วมีอะไรให้เปิดอีกป่ะเนี่ย อ๋อนี่ไง Master Pack
オラが相手だ。
เอ้ยดูดีเว้ย
ありゃありゃ行くぞ。やべ。
แปลกๆแล้วเกลือ <laughs> โอ้ มีตัวอื่นอีกไหมเอ่ย Master Pack 2ต่อ โอเค
やるしかねえか。
เกลือ วันนี้เป็นไรเนี่ยตัวฟรี ตัวฟรีไม่ออกเลย โอ้โห ตัวฟรีแห่งความเกลือ หมดยังเอ่ย หมดแล้วนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็คงเต็มอิ่มไปกับการเปิดกาชาของผมแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ผมคิดว่ายังไงผมก็น่าจะฟาร์มเพชรมาเพิ่มอีก เพื่อเอา zamasu ให้ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ